เฮฮัชชากล้วยหอมแสดงแล้วจ้า
จ้าจ้าจ้า มาแล้วจ้า
เย้เฮ้
มาแล้วเด้อ
เชื่อ
กล้วยหอมมาแล้วเด้อ
มามามาจ้ะ
ลิเกแสดงแรงลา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 
เฮ้เฮ้
เชื่อ
มาแล้วเด้อ จ้าจ้า กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ก้มกราบคุณน้าคุณนายฝากไว้กลางวางใจจากปากคนชัยบุรีรัมย์ พบกันได้บ้านบุจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
บุรีรัมย์เด้ อ
แสนคุ้มราคายุคพัฒนาโปรดจงเห็นค่าอย่ามองข้าม
อย่ามองข้าม
รวมเรานักร้องนักลำถึงตัวจะดำแต่รับรองแสดงดีเฮ้
เฮ้ย เฮ้
ชื่อเสียงดังไกลโปรดจงเชื่อใจจะรับใช้อย่างเต็มที่
อย่างเต็มที
โปรดจะลงคงเอาไว้ให้ดีจะรักษาประเพณีวัฒนธรรมอย่างทุ่มเท
่ จ้าจ้า
และเชอะ
รอยยิ้มจากแฟนช่วยเป็นคะแนนสุดแสนเสน่ห์ลิเกกันตึมกันตึมลิเกสร้างความฮาเฮสุขส่วนเสไม่สร้างสา
กล้วยหอมมาแล้วนะจ๊ะ
ครูแจ็คใจจริงจะไม่ทอดทิ้งสินไทยหมดท่า
ไม่หมดค่า
ให้คงอยู่ผู้ความศรัทธาพร้อมกับเสียงเฮฮาเมื่อเวลาแสดง โฮเล่ น้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวรับรองว่าแกร่ง
ว่าแก
ไม่มีสลดเมื่อยลาอ่อนแรงท้าชมกันยันแจ้งจะแสดงให้ถึงใจ กล้วยหอม
กล้วยหอม
บรรจงศิลป์ศิลปะติ
บรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ก้มกราบคุณน้าคุณนายกราบไว้กลางวางใจจากปากคนชัยบุรีรัมย์
รอยยิ้มจากแฟนช่วยเป็นคะแนนสุดแสนเสน่ห์ลิเกกันตึมกันตึมลิเกสร้างความฮาเฮสุขส่วนเสไม่สร้างสาครูแจ็คใจจริงจะไม่ทอดทิ้งสินไทยหมดท่าให้คงอยู่ผู้ความศรัทธาพร้อมกับเสียงเฮฮาเมื่อเวลาแสดง น้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวรับรองว่าแกร่งไม่มีสลดเมื่อยลาอ่อนแรงท้าชมกันยันแจงจะแสดงให้ถึงใจ
กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ก้มกราบคุณน้าคุณนายกราบไว้กลางวางใจ
จากพระคนชัยบุรีรัมย์ให้ ดูลิเกชั้นนำอากิลุย เฮ้ เฮ้ อากิลุยเฮ้ เฮ้ เอ้าเฮ้เฮ้
มอยเด้อแม่เด้อ
อือ อือจ้า จ้า จ้า
มาแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า
จ้า อืออือจ้า พบกันได้ครับบ้านบุจระเข้มากประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จ้า เฮ้
ไล่ดำออกแล้วแจ๋วกันไม่เล่า นี่แหละไอ้เราดาวร้าย ไอ้ดำออกแล้วละแจ๋วกันไม่เล่านี่แหละไอ้เราดาวร้ายลิเกทุกโรงละมีโกงทุกรายออกมาโชว์ลวดลายไม่ใช่บนนะ ไม่ข่าวพ่องผุดละไม่สะดุดตามองละกราบพี่กราบน้องลุงป้าถึงผมจะดำละแต่ไม่ธรรมดาอย่าพึ่งระอามองมน สาวๆคนไหนไม่รักดาวร้ายอย่างฉัน สาวๆคนไหนไม่รักดาวร้ายอย่างฉันสาธุให้เป็นหมันกันทุกคนกันทุกคน จ้า จ้าณเรือนประธานบ้านพักแห่งนี้ ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าขุนธนงศักดิ์ในหัวใจทั้งสี่ห้องหัวใจกับสิบเอ็ดหน้าต่างพร้อมสี่วงกบ ข้าพเจ้าเองนี้รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือฟองจันทร์ แต่พระองค์ท่านเทพราชราชา ได้ยกฟองจันทร์ซึ่งเป็นแม่ห้ามนางหวงให้ไปเป็นเมียไอ้หลวงกล้าสงครามซึ่งเป็นแม่ไม้แม่เบื่อแม่เมากับเรา วันนี้มีพระกระแสรับสั่งให้ขึ้นเฝ้าเป็นเวลาพร้อมเพรียงกันข้าพเจ้าเองนี้หากแม่นแม่นวางแผนเมื่อใดแล้วก็เราจะเอาฟองจันทร์มาเป็นเมียถ้าไม่ได้ฟองจันทร์เป็นเมียชาตินี้จะไม่ยอมตายหลับตาโตๆเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแล้วจะรีบมุ่งหน้าขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงหลวงซะดีกว่า โกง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 แน่ โกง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 แน่ถึงใครจะด่าแม่แต่ฉันจะโกง
ละเสียงก้องกังวาน หวานแวว มาพบกันอีกแล้วนะแม่จ๋า ละสิบมานิ้วก้มกราบนะคุณยายคุณตา อย่าด่วนนะทำหน้าห่างเหิน ละสิบมานิ้วโชเชง ก้มลงกราบ ละสิบนิ้วโชเชง ก้มลงกราบอาขอให้ แฟนแฟน ยงเจริญ
กราบทั้งสิบนิ้วจะหากตลกคิ้วใหญ่
โอ้ยใหญ่จริงๆเลยเนาะมึงนี่
ขอบคุณแม่แม่ ที่เป็นแรงใจ ขอบคุณหญิงชาย ด้วยนะฮอ ผมมาสร้างเสียงน้อย จากตลกลิเกบรอบรอ
<laughs> รอรอแปลว่าอะไร
แปลว่าคิรี
เราคิเลจริงแล้วมึงนี่
เป็นเป็นภาษาเพื่อนบ้านของอีสานใต้
อ๋อ <laughs> วันนี้มาไกล
มาไกลวันนี้มาไกลไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
โอ้ยไอ้กีนมึงก็เนาะ
ทำไม
งานไหนงานนั่นแหละมึงนี่
เอาทำไมมึงว่าอย่างนั้น
ไอ้สันดานเขียนคิ้วไม่ดูชาวบ้านชาวช่องเขาเลย
เอา
อะ
ก็คิ้วก็คิ้วกูเด็กก็ไม่ได้เอาตูดแม่มึงมาเขียนมาไล่
โอ้ยถ้าตูดแม่กูไม่ได้ดำใหญ่อย่างงี้ดอก
เป็นยังไงล่ะเว้ย
ตูดแม่กูมันดำเป็นจุดๆ รู้ไรทำไมกูไปเห็นตูดแม่กู
อ่าเป็นยังไง
อาก็วันนั้นแถวบ้านนอดบุรีรัมย์แถวนั้น
เออ
เขาปลูกมันสำปะหลังเยอะ
อืมว่างั้น
ไอพ่อกับแม่ก็ดันไปรับจ้างถอนมัน
นี่นะ
นะฝนตกน้ำกำลังจีท่วม
เออเออ
ต้องรีบถอนมันด่วนนี่มันนี่ลำขนาดนี้
โอ้ยยาวขนาดนั้น
โอ้ ไอแม่ก็กำลังจีถอนเอาถอนเอา
ถอนเอา
แม่ก็พ่อแม่
เอาเป็นยังไง
เอาก็รู้ว่าตัวเองแก่แล้วใส่แต่ผ้าถุงไปไม่ใส่กางเกงไหน
แสดงว่าเป็นคนโบราณโบราณ
เออแกคงจะอึดอัดมั่ง <laughs> ใส่แต่ไม่ได้ใส่กางเกงในใส่แต่ผ้าถุงไป
เออ เออ ใส่แต่ผ้าถุงไป
ไอ้จังหวะลมมันพัดผ้าถุงขึ้นก็เห็นตูดแม่กูเบิด
เอ้ยเห็นตูดแม่เอง
ไอ้นี่ไม่เท่าไร
เป็นยังไงล่ะ
พ่อกูดิเดินแบกมันอยู่บนคันนา
เออเออเออ
เดินไปเดินมาสะดุดคันนาตำตูดแม่กูเข้าอย่างนี้ <laughs> ก็เลยได้กูออกมานี่แหละ
โอ้ อะไรมึงรู้ได้ไง
ฮะ
มึงรู้ได้ไง
อาจีไม่รู้ได้ไงเขาเล่าให้ฟัง
โอ้คนโบราณโบราณเล่าให้ฟัง
ยายกูเล่าให้ฟัง
อ่าอ่าอ่า
นี่กูจีบอกอะไรให้
เป็นยังไงล่ะวะ
ยายกูนี่เวลามาดูลิเกเราเป็นลิเกนี่ทุกวันนี้กูหนีมาเล่นลิเกนี่เพราะยายกูเด้
แล้วทำไมว่าอย่างนั้น
เอาก็ยายกูกินเหล้าเมาทุกวัน
เมาทุกวัน
กูหนีมาเล่นลิเกกับพวกกระเทียงคนเมาไม่ชนะนี่แหละ
นี่เอา
<laughs> เอาอย่างนี้
เอาอย่างไง
ฮะ วันนี้เขาให้เรามาเล่น
เออ
รับบทเป็น
ผมเองครับรับบทเป็นเจ้ากรีนครับมีชื่ออยู่แล้วว่าเจ้ากรีน
ส่วนผมเองก็มีชื่อไหวโชเชเป็นทหารรับใช้ขององค์เทพราชราชา นะเป็น
และเป็นลูกน้องของ
ขุนธนงศักดิ์
คุณธนงศักดิ์
วันนี้ก็จะไปหากันหาเพื่อนพ้องขุนธนงศักดิ์แล้วก็ไปขึ้นเฝ้าด้วยกัน
เออ ก่อนจะไปร้องกันตรึมไหม
อืมอะไรก็เอามา
อ่าอย่างนั้น ร้องกันตรึมกันเลยดีกว่า
เออให้แต่มันสนุกแล้วนั่นนะ
อ่า
<coughs> ก่อนจะฟังกันตื่มด้วยใครฟังออกก็ฟัง
อ่าฮะ
ใครฟังไม่ออกก็ต้องนั่งฟังเหมือนกันเลย
นี่
อ้าวจีจีไม่ฟังได้ไงก็กูจีลองให้ฟัง
ฟังเป็นทำนองเอาให้สนุกสนุก
นะ นะสลับเปลี่ยนกันไปเนาะลิเกพื้นบ้านอีสานใต้นะจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
อ่านะครับช่วงนี้ฟังศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้นะครับผมกันตรึมครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชาชา
ไตรเอ้ยนี่ยังสไตรลาไตรเอ้ยนี่ยังสไตร โอเนไตรเอ้ยนี่ยังสไตรกระหม่อมไตรเอ้ยนี่ยังสไตรว่าสันธานียังอยู่อรประไดกระหม่อมอ่อยบานย่างบอง ลาแม่เว้ยกระหม่อมอ่อยบานนะย่างบองอาการยกกาไงปะปากคเนียจะเนี่ยมานอง
เฮ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เฮ้ยเฮ้ยชา
อาการยกกา ថ្ងៃអាផ្លាស់គ្នាម្នាក់ម្ដងអូយត្រីនាងបានបងនាងអើយឆ្លងគោរោមគ្នាក្រមុំស្រីអើយនាងអើយឆ្លងគោរោមគ្នា
ช้าช้า
เฮ้ยเฮึบเฮึบเฮึบ
ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวบองสนองโอ้ยเฮ้ยនាងអើយស្នងអុយព្រាបកា បង ស្នង អុយ ហើយនាងអើយស្នងអុយព្រាបកាល្អកាច់បានថ្ងៃណានាងអើយមិនចូលបកាលើយ
สนออะไรน้อง เฮ้ยยะ
ស្ដើងនាងអើយប្របងមិនចូលបកាលើយបកាស្វិតឬលលួយប្របងលាកទុកចក្រមខ្នើយ
ยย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 
เឆើយហឹប
เฮ้ย
បកាស្វិតឬលលួយប្របងនងទុកក្រមខ្នើយប្របងមិនចូលបកាលើយនាងអើយក្លែងបកាលៀលគីស្ដើងនាងអើយក៏ក្លែងនាងស្រីអៀលគី เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
อะหลับพี่น้องเอ้ย
เชอะเชอะเชอะ
ลำเด้อ
ฮึบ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 
ครับก็จบลงไปแล้วครับนะ
ผมครับนะฮะ เอาอย่างนี้เธอไอ้กิน
ไป
อย่าอยู่ช้าไปหาขุนธนงศักดิ์จะได้ไปขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์กันเสียดีกว่า
ไปอย่างงั้นไป
ไป
ในบ้านพัก สักคุณพล ผมรัก เหตุผล พองผุด ใจซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ ไม่เป็นมนุษย์ หลายหน้า ผมรัก ถิ่นไทยขวานทอง รักพวกพ้องเผ่าไทย ทั้งศาสนา เกียรติวินัย ผมเทิดทูนไว้แน่นหนา ถ้าหากมีศึก สู้วิ่งไล่ ขอเอาเลือดไทย ออกทาง
เสียงอาจไม่หวาน เหมือนน้ำตาลหยดย้อยแต่ก็จะเล่นให้อร่อยกันนะท่าน ผมเล่นลิเก ละกันทุกคืนทุกวัน เสียงอาจซาบซ่านกันไม่น้อย จะเล่นลิเก ละกันไม่ให้สวงซึม จะเล่นลิเก ละกันไม่ให้สวงซึมขอบคุณ ที่ไม่ลืมเงียบย้อย
นี่เป็นยังไงบ้าง
เออไอ้กล้าสงคราม
ณเรือนประธานบ้านพักแห่งนี้
เออ
ผมเองมีชื่อว่าหลวงกล้าสงครามผมได้รับราชการอยู่กับองค์ เทพราชราชาเนี่ยมาเป็นเวลานานมีเมียรักชื่อว่าฟองจันทร์ตอนนี้เนี่ยมีลูกหญิงลูกชายสองคนกำลังน่ารักเลยแกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าเงียบยอย
ว่าเหมือนกันผมเองก็มีชื่ออยู่แล้วว่าเงียบใหญ่ครับมีเพื่อนไอ้กล้ารับราชการกับองค์เทพราชราชาพร้อมด้วยฟ้าหญิงจันชัย วันนี้พระองค์ท่านได้ข่าวสั่งให้เราราชการขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่าน
ก็นั่นน่ะสิฉันเองเนี่ยก็คิดอยู่
อืมว่าแต่มึงนี่จะไปพร้อมกันกับกูไหม
ไปพร้อมกันสิว่าเพื่อนเผื่อพระองค์ท่านมีเรื่องเร่งด่วนอะไรรีบไปกันดีกว่า
เพราะฉะนั้นไปเถอะ
อ้างเอ่ยจะรีบไป เอิงเอิงเอ่ยมิได้ช้า
รีบขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านสามโมงเช้า ห้ามช้าห้ามสาย อืม
เออเออเอยมุ่งหน้าไป เออเออ เออเออเออเอยไม้มุ่งหน้า
ไปเถอะเพื่อนอย่าเดินตากแดดนะผิวคล้ำนะมึงช่วงนี้
ไปกันเถอะ
องค์ ยุพราช ชาตินักรบ รักความสงบ เป็นใหญ่ ทั้งหมู่อำมาตย์ มากมาย ต่างคอยชิดใกล้เรานั้น ไม่ใช่ความชั่ว มัวเมาอำนาจไม่คิดจะฟาดฆ่าฟัน ในนามของข้าพเจ้าเอง ทรงพระนามอยู่แล้วว่าองค์พระมหากษัตริย์เทพราชราชา นับตั้งแต่สิ้นบุญของเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ตัวของข้าพเจ้าเองนี้ ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ท่านทั้งสองณทุกๆวันนี้ ตัวฉันเององค์เทพราชราชา ได้มีราณีเทพทีพ นั่นก็คือฟ้าหญิงจันฉาย พร้อมในวันนี้ ได้สั่งให้เหล่าทหารทุกกรมกองนี้มาขึ้นเฝ้าเป็นเวลาพร้อมเพียงกัน
หม่อมฉันหลวงกล้าสงครามขึ้นเข้าเฝ้าแล้วเพ่ค่ะ
เจริญสุขเถิดหลวงกล้าสงคราม
เกล้ากระหม่อมขุนธนงศักดิ์ ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ขอ
เจริญสุขเถิด
เดชะใต้ฝ่าละอองธุลีทุลนทุลายทุเลศทุลังเงาะลำไยมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยฮิว
เฮ้ย
เฮ้ย จะแห่พระป่าเหรอ
อะไรจียาวขนาดนั้น
ถวายอะไรยาวขนาดนั้น
กับ ก็กับเห็นพระองค์ยาวก็เลยถวายตามรูปร่างพระองค์ยาวๆ
ถวายยาวั
เอาส้นๆก็พอแล้ว
ชะ
อะไร
ก็บอกสั้นๆเก้ากระหม่อมก็เลยสั้นไง
มันสั้นไป
สั้นไปนี่
เออเอาพอดีพอดี
ขอเดชะเก้ากระหม่อมเงียบยอยขึ้นเฝ้าแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เออ
เจริญสุขเถิด
ขอเดชะพระองค์มองชั้นโชเชถวายบังคมนมตรามะลิพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ย แล้วจะถวายบังคมนมตามะลิฉันทำไมเราเนี่ย
ถวายบังคมพุทธเจ้าค่ะ
เอาเถิดเหล่าทหารทั้งหลาย ในวันนี้ที่สั่งให้ขึ้นเฝ้า เพียงแค่เราเองอยากจะไต่ถาม ว่าเหล่าประชานาราษฎรของเรา มีความสุขดีหรือเปล่า
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าณบัดเดี๋ยวนี้แล้วไซประชานาราษฎรของพระองค์ท่านนั้นมีความสุขดีพุทธเจ้าค่ะ
ประชานาราษฎรของเรามีความสุขดี เอาอย่างนี้ เราเห็นสมควรว่า พวกเจ้าเองก็ดูแลเหล่าประชานาราษฎรแทนเรามาเป็นเวลานาน เราเห็นสมควร ว่าจะขอสั่งให้พวกเจ้าพักราชการโดยไม่มีกำหนดก็แล้วกัน
ขอบพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ขอบพระทัยพระค่ะพระองค์
ส่วนตัวเราเอง ก็ดูแลเหล่าประชานาราษฎร ออกว่าขานการเมืองมาเป็นเวลานาน
อ่าพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ ขาขาดแล้วพระเจ้าค่ะ
จะบ้าหรือเปล่า มันเป็นการนั่งของเราเอง
อ๋อ
เจ้านี่สงสัยอะไรดิแปลกๆณวันนี้เนี่ย ตัวเราเองเนี่ยคิดถึงราณีของเรา อยากจะกลับไปหาแม่จันฉาย ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าพวกเจ้าได้ต่างแยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวของผู้เจ้าเถิด
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ทูลลาพะยังไง
ทูลลาพุทธเจ้าค่ะ
เออได้พักราชการแล้วเช่แช่
ไปไปไป
กันกวีมาร้องกลอนกล่าวสุนทรวอนหญิงชายฝากตัวและฝากใจฝากเอาไว้กับท่านผู้ชมฝากลีลาศิลป์รำร้องท่วงทำนองอภิรมฝากลิเกเสน่ห์พรหมวอนผู้ชมจงศรัทธา กราบแฟนๆที่ปราณีท่านปราณีมีเมตตาพบกันใหม่นะแม่จ้าช่วยเมตตาลูกสักคนวอนคุณพระรัตนตรัยจตุรพิธพรชัยจงส่งผล อย่าได้เจ็บอย่าได้จนร่ำรวยล้น ทุกคนเทิน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่